สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอา น้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็มีเมนูเด็ดมานำเสนออีกแล้วพี่น้อง เป็นส้มตำยั่วๆ เลยพี่น้อง ส้มตำ แล้วก็มีผักข้างเคียงก็สิมีแรดิชเนาะ ขนมจีน สลัดคอส แล้วก็เคลใบหยิกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นผักข้างเคียง เป็นผักอยู่ในสวนของเฮานี่เนาะ ก็สิมีมะเขือ โหระพา แล้วก็หน่อไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คืออยู่ในสวนของเฮาเองทั้งเบิดเนาะ เป็นพืชผักปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเมนูเด็ดเฮาพี่น้อง ยั่วๆ เลย แซ่บจนลืมผัวพุ้นแหละพี่น้อง นี่ สีสันเป็นจั่งใดพี่น้อง น่ากินบ่ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อ มากินข้าวนำสาวบัวพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ยั่วๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง นี่เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาแนวกินแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้สาวบัวบ่ได้มากินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามานำเสนอเมนูเด็ดๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ จั่งใดก็คันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปกับส้มตำแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ